ผมสุชาติรักจิตอธิบดีกรมชลประทานครับ มาน้ำใช้การได้ในสี่ไร่ครับ ประมาณแปดพันห้า จากสถานการณ์การเพาะปลูกนะครับที่ปลูกในด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาทางว่าปรับแผนการบริหารจัดการน้ำโดยดึงน้ำส่วนหนึ่งมาจากแม่กลอง มาเพิ่มเพาะปลูกข้าวนาปรังในพื้นที่บริเวณนี้เมื่อเก็บเกี่ยวครับวันที่หนึ่งพฤษภาคมจะมีน้ำเหลือประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย จะเหลือ สี่พันเจ็ดร้อย ครับ ซึ่งจะเพียงพอต่อการ อุปโภคบริโภครักษาระบบนิเวศแล้วก็เรื่องของเกษตรในช่วงต้นฤดูฝน ก็จะนำเรียนมาตรการเรื่องการที่จะคุมไม่ให้มีการเพาะปลูกข้าวนาปรังครั้งที่สอง ได้สั่งการเจ้าที่ครับให้ประชาสัมพันธ์ครับขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรกับมาตรการหนึ่งการที่จะสแกนนะครับติดตามความก้าวหน้าการปลูกด้วยเป็นลายคลองส่งน้ำครับ ครั้งแรกไม่มีปัญหาครับสิ่งที่กังวลก็คือเรื่อง สามารถบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งนี้ได้ทั้งหมดครับ ก็จะมีประเด็นเดี๋ยว
เพราะฝนใหม่ที่มาถ้าเกิดฝนมาเดือนเดือนพฤษภา
พฤษภาก็จะแนวโน้มก็จะดีขึ้นจะมีน้ำมาเติม
สามหมื่นประมาณร่วมสามหมื่นไร่ครับก็ ที่จริงอะราคาข้าวอยู่ณปัจจุบันก็คือ โลละสิบเอ็ดบาทก็อยู่ที่ตันละหนึ่งหมื่นครับรวมรายได้สิบเอ็ดไร่สิบไร่ก็อยู่ที่หมื่นหนึ่งหมื่นกว่าบาทแล้วครับแล้วก็
กลุ่มนี้ถือว่าเข้มแข็งครับ แบ่งรอบเดียว แล้วก็แบ่ง เขาใช้น้ำประหยัดครับเพราะว่าเขามีค่าต้นทุนเรื่องค่าไฟฟ้าสูง
แต่ล่าสุดก็ได้มาซ่อม
ที่ได้ใหญ่ๆมันจะมีปัญหาตรงของตอนสตาร์ทคือต้องใช้
โอเคครับโอเคครับ เมื่อกี้ฟังบรรยายสรุปก็ดีนะเพราะว่า ราคาข้าวกิโลละสิบเอ็ดบาท ตันหนึ่งก็หมื่นหนึ่งนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จแล้วก็ ประมาณห้าพัน ห้าพันนะครับที่ทางพี่น้องขอร้องมาก็ว่าค่าปุ๋ยยังแพงไปนิดนึง นะครับก็เพราะว่าราคาพืชผลดีก็ยังโอเคก็ไหว
พี่โทษนะขอบคุณครับ หัวช่องเนี่ย
นะครับแต่ว่าก็ต้องระวังตรงนี้เหมือนกันก็เดี๋ยวจะเราดูเรื่องค่าปุ๋ย นะครับแล้วเหลือจริงๆก็เหลือประมาณหกพันบาท
ได้ระวังพี่
ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ใช้ได้
ใช้ได้
นะครับเป็นราคาที่ได้แล้วก็ พืชผลฤดูนี้ก็น่าจะว่ายังยังคงได้อยู่นะครับตันละหมื่นหนึ่งแต่ว่า
ขอเคาะหน่อยนะ
ผมจะพยายามหาตลาดให้เยอะขึ้นแล้วก็จะพยายามต้องราคาให้สูงขึ้น นะครับแล้วก็อีกรายได้รายจ่ายตัวที่สูงคือเรื่องค่าไฟ นะครับเพราะเรากรมชลศึกษาเรื่องการใช้โซล่า นะครับเพราะว่าตรงนี้สำคัญนะครับก็ ก็ ดีครับก็ เกษตรกรก็ ดูจากใบหน้าดวงตาแล้วก็น่าจะมีความสุขดีในราคาข้าวขนาดนี้ นะครับ
ถอยถอยถอย ถอยถอยถอยนิดนึงก็ได้ครับขอขออนุญาต